ครับสวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการ XCOM Class Gamer TV นะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับแขกคนดังหนึ่งคนนะฮะ ซึ่งผมไปขอเขามาสัมภาษณ์นะฮะ เขาชื่อว่าอะไรครับ แนะนำตัวเลยครับ
Vaccine Man ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะรับโทรศัพท์ก่อน
ครับ
โอเคครับ
โอเคฮะ ช่วงเมื่อกี้เดี๋ยวผมตัดออกให้ก็ได้นะฮะ ไม่เป็นไร อ่ะ
ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่
ฮะผมก็จะขอสัมภาษณ์ในหัวข้อแรกเลยนะฮะว่าคุณคิดยังไงที่มา cast เกมครับ
ก็สิ่งแรกนะก็คือ เห็นเขาทำแล้วก็ทำตามไงเราเป็นคนที่ชอบเล่นเกมตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อืม
อ๋อ อ๋อ แ
ก็อยากลองทำบ้าง
ล้วดาราคนแรกหรือว่า caster คนแรกที่คุณได้เห็นแล้ว แบบปลื้มมากแบบชอบเลยแบบ subscribe เป็นคนแรกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คนแรกก็น่าจะเป็น ออยออยฮะโรเบเกอร์ครับ
เออโรเบเกอร์นี่ตัวยงเลยนะ
อืม
ก็คือว่าเป็นน่าจะเป็นนัก cast เกมคนแรกเลยนะ
อืม
ครับก็
ก็อาจน่าจะใช่นะ
อ๋อครับ ปกติแล้ว โรเบเกอร์นี้เขาได้เริ่ม cast เกมเพราะอะไรคุณพอจะรู้บ้างไหมครับผมก็ไม่ได้ค่อยหาข้อมูลมากเท่าไหร่นะฮะ
เออผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงนั้นก็มันก็หลายปีไปแล้วที่เขาเห็นเขา cast เกมผม ถ้าที่ผม cast จริงๆก็น่าจะอยู่ในช่วงโรเบเกอร์เลโอพาวเวอร์บัสอะไรพวกนี้ยังผมยังไม่นี่อะยังไม่เจอ
อ๋อ
อะไรเงี้ย
Leo Power Bar นี่ถือว่าเก่ามาก
มันมีประวัติอยู่แล้วลองย้อนไปดูอืม
ใช่ครับ Leo Power Bar นี่ถือว่าเก่ามากเลยนะครับซึ่งแต่สมัยที่ว่าแบบในเก่าพอสมควรเลยน่ะ ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม channel Lawbreaker ใช่ไหมครับอ๋อ
ครั บ
เออ
อ่าใช่ครับผม
แล้วตอนแรกที่คุณเริ่ม cast เกมนี้ คุณ แบบยังไงล่ะคุณ cast เกมเพื่ออะไรครับตอนแรกคิดจะ cast เล่นๆหรือว่าจะทำเป็นงานเป็นการอะไรอย่างนี้ครับ
ก็แรกๆก็ทำไปเล่นๆก่อนครับผมก็ช่วงนี้ก็เหมือนทำเรื่อยๆเห็นก็เอออะไรเงี้ยครับผมเหมือนทำเป็นการทำงานอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่เราก็แบ่งเวลาอะไรพวกนี้ด้วยแหละอืม
อ๋อ อย่างนั้นเองผมเห็นเมื่อคืนผมดูคุณแล้วตอนกลางคืนคุณก็ยังเล่นๆอยู่นะเออก็
ครับ
เห็นสนุกดีเห็นคุณ cast เกมก็สนุกดีนะฮะเพราะว่าแบบเป็นกันเองกับหมู่เพื่อนเลยเวลา
อืม
cast นะครับ
ครับ
แล้วเกมที่คุณชอบ
เป็นไงเองอยู่แล้ว
cast ปกติคือเกมอะไรครับเกมอะไรที่ชอบ cast
เกมที่ชอบ cast ก็น่าจะเป็น Dead Island Dead Rising อะไรประมาณเนี้ยฮะ
อ๋อ Dead Rising Dead Island
แนวซอมบี้
อ๋อโอ้คุณชอบแนวเดียวกับผมเลยผมชอบพวกแนวซอมบี้อะพวก
ครับ อืม
Infestation Survival Story DC พวกนี้ผมจะชอบมากเลย
อ่าครับผม
คุณมีความติดใจในเกมพวกนี้นะฮะซึ่งเกมที่คุณเล่นเป็นเกมแรกผมขอถามเลยมันเป็นเกมอะไรครับ
เกมเหรอ
เอาเท่าที่จำได้ก็ได้ครับ
ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนี่หว่า
เออ
ยังไงวะก็คือ มัน
ตั้งแต่สมัยเด็กเลยครับตั้งแต่สมัยเด็กเลยเกมที่เล่นเป็นเกมแรกอะครับตั้งแต่สมัยเด็กเลย
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ครับ สมัยเด็กแต่เกมแรกอะครับก็ไอเกมหมาจำไม่ได้อะไรที่มันขับรถอะ
อ๋อ
ลืมแล้วแล้วก็มาริโออะประมาณนั้นอะ
อ๋อ
ช่วงตอนนั้นก็น่าจะเล่นกวนท่าอะ
เออ
ถ้าจะไม่ผิด
ของ ของคนที่สมัยเก่ามากของผมนี่ผมก็เกิดหลังคุณนะตอนนั้นผมก็คงจะเล่นเกมปลาที่ว่าแบบที่เล่นเกมแรกตอนอนุบาลเลยนะเขาจะให้เล่นเกมปลาแบบให้มันกินพวกอะไรพวกนี้แหละให้มันกินปลาแล้วมันตัวมันจะใหญ่ขึ้น
อ๋ออันนั้นจำได้ครับเคยเล่นอยู่
อ๋อครับ
ครับ
แล้วเพื่อนที่คุณชวน cast เกมคนแรกหรือว่าเพื่อนที่คุณเจอคนแรกแล้ว cast เกมด้วยนี่คือใครครับ
คนแรกก็ ไอที่ผมจะเจอก็ เป็นโฟร์โมสแคสเกมมิ่งกับพี่เมีย
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
สอง
แล้วก็พี่รุ่นพี่คนหนึ่งพี่แชน
อ๋อ สามสี่คนนี้ใช่ไหมคะโอ้ถือว่า
อ่า สามคนครับ
ในช่วงนั้นยากไหมครับเวลา
แล้วก็ใครว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนอีกคนเพื่อนเพื่อนไอโฟร์โมสมัน เสียงคล้ายๆไมค์นะ มาเดอะบิลีฟประมาณนั้นนะ
อ๋อ ครับ ถือว่าช่วงนั้น cast ยากมากไหมครับแบบมีคนดูยากไหมครับแบบทำ channel มา3-4 สัปดาห์แล้ววิวน้อยอะไรอย่างนี้เคยเป็นบ้างไหมครับ
มันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับว่าการ
อ๋อครับ
cast ครั้งแรก จนจะน้อยหรือจะสูงมากก็อยู่ที่ผลงานของเรา
อ๋อ
เพราะว่ามันเหมือนการเริ่มต้นนั่นแหละมันน้อยก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ครับ ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกยังไงที่แบบ มีผู้สนับสนุนแล้วก็มีคนสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมี subscriber มากเพิ่มมากขึ้นคุณดูที่วิวหรือว่าดูที่ subscriber เอ้ย subscriber มากกว่ากันครับ ลิ้นติดอีก
อะไรนะครับเมื่อกี้เสียงกระตุกครับ
โอเคครับคุณเวลาคุณดูคุณจะดูที่ subscriber หรือจะดูที่วิวมากกว่ากันครับ
ส่วนมากผมจะดูที่วิวมากกว่าแต่ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่ว่า ผมคิดว่าผมคือการทำเล่นทำเรื่อยๆการเล่นกับเพื่อนการ cast ไปเรื่อยๆยังไงก็ได้ขอให้ก็อย่างน้อยก็มีคนดูมาติดตามมาถึงทุกวันวันนี้ครับ
อ๋อ
อ่า
แต่ส่วนมากผมเห็นนะคนที่เขา cast นะเขาจะ ต้องเป็น YouTube Partner ต้องได้เงินจากค่ายอดวิวมากๆต้องปั๊มวิวทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดผมเห็นคนส่วนมากเขาก็จะคิดอย่างนี้กันนะครับ เพราะว่ามัน
ถ้าจะเอาให้ตรงๆนะถ้า ไอ้เรื่อง partner มันก็ได้อยู่หรอกเพราะว่า มันก็เป็นเงินที่ไว้สนับสนุนตัวเองไว้เลี้ยงแบบเลี้ยงชีพตัวเองอะไรเงี้ยมันไม่ต้องแบบไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ก็ยังได้แต่ว่า ก็คงต้องใช้อันแบบ ให้มันพอดีพอกินอะไรเงี้ยครับ มาพอมันเป็นเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับเรา
อ๋อ
ไอ้ partner ก็แล้วแต่คนว่าจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้เพราะว่าไม่มีใครจะบังคับเราได้อยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ที่คุณเป็นอยู่ก็คือเป็น
มันอยู่ที่ตัวเรา
YouTube Partner หรือเปล่าครับหรือว่าไม่ได้เป็น
ก็เป็นอยู่ครับ
อ๋อแต่ส่วนผมไม่ได้เป็นนะ ซึ่งมัน ผมก็ยังไม่ได้ติดต่อผมคิดว่าคงจะต้องทำ
อืม
Subscriber ให้มากกว่านี้แล้วก็ยอดวิวให้มากกว่านี้ เออก็ คุณคิด
อืม
ว่าจะมีการขอบคุณ 6,000 Subscriber ไหมครับ
ก็มีนะก็รอประมาณ10,000ค่อยทำคลิปไม่รู้จะทำอะไรต่อ
อ๋อ
เพราะว่าเกินมา5,000แล้วก็กะจะทำก็เออไว้รอ10,000ดีกว่า
อ๋อ แล้วตอนนี้ยอดวิวรวมของคุณเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ประมาณ6,000เท่าไหร่วะเดี๋ยวดูแป๊บนึงฮะ
ยอดวิวนะครับไม่ใช่ Subscriber
ยอดวิวรวมๆใช่ไหมครับ
ครับรวมๆเลยเท่าที่กะกะเลย
1,1,540,931
ถือว่าสูงนะฮะสูงสำหรับ Gamer ดีๆเลยนะครับเนี่ย ถือว่าสูงเลยนะฮะซึ่งบางคน Subscriber
อันนี้มันคืออืม
ประมาณ 5,000ยังไม่ได้ถึงหมื่นเลยครับได้แค่แสนแสนกว่าๆ300,000มั้งที่ผมไปดูมานะบางรายการ ประมาณ3 ถึง 4 แสนนี่
อืม
คนนี่ถือว่ามีคนดูมากเพราะว่าผมคิดว่าคุณนี่ cast เกมได้ตลกมากนะครับซึ่งแล้วคุณมีช่วงแบบ ปล่อยอาการพวกช่วงนี้เมาอะไรอย่างเงี้ยพวกที่ว่าคุณเอาภาพตลกตลกมาผมก็คิดว่ามันตลกดีนะ เนี่ย
อืม
เช่นคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับคุณลองเข้าไปดูช่วงนี้เมาไอ้เก้าตอนตรวจโลกเนี่ย1,000
โอ้ผม
วิวพอดีเลย
กะแก๊กในอินไทยอะไรเงี้ยนั่นคือผมทำแบบเหมือนไม่ได้ทำเล่นๆแต่ว่า
ครับ
ทำเพื่อความบันเทิงทำเพื่อตัวเองอะไรพวกเนี้ยเออ ประมาณนั้นครับก็คือแบบ เอ๊ะจะลองทำอะไรใหม่ๆดูวะเออก็ผมก็คิดคิดแล้วก็เออนั่งทำไปเลย
ครับ
ไม่ต้องรอใครอะไรอย่างนี้
แล้วตอนไปงานเกมนี้คุณ ได้แบบได้ถ่ายรูปอะไรมาบ้างหรือเปล่าครับหรือว่าทำ อะไรมาบ้างหรือเปล่า
ก็ไปกับเพื่อนก็ไปถ่ายรูปกับหมู่เพื่อนแค่นั้นแหละครับ
อ๋องานเกมนี้
ก็มีงานหนึ่งก็ไอ้ที่ไป
ที่คุณไปมีงานอะไรบ้างครับที่แบบไปที่จำได้ครับ
ไปครั้งแรกก็ ไปครั้งแรกก็งาน อะไรวะจิไองานกาเลน่าชื่องานอะไรนะย่อ
อืมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันที่ว่าเขาดวลพอยแบงก์กันนะ
ๆอันนั้นไปเมื่อปีก่อน2013 ไปอยู่แค่หน้างานแล้วก็ไม่ได้เข้าหาหาอะไรกินแถวแถวแถว
อ๋อ
ห้างเนี่ยแหละ
อ๋อ
แล้วก็งานที่สองก็ MOL อะครับไปกับนัดกับเพื่อนไปกับแก๊ง
อ๋อ
อืม เดินทัวร์งานอะไรเงี้ย
อ๋อก็ไม่ได้เข้าไปร่วมแข่งขันแล้วพวกนี้ใช่ไหมครับแบบไม่ได้เข้าไป
ไม่ได้ไปแข่งขันครับเพื่อเข้าแค่ยืนไปดูอะไรเงี้ย
ไม่ได้เข้าไปพวกโซนที่ว่าแบบเขาให้ใช้คอมพิวเตอร์เล่นพอยแบงก์อะไรแบบนี้ไม่ได้เข้าเลย
ก็อันนั้นคือมันเป็นสำหรับ มันต้องสมัครอะไรวะเป็นนักกีฬามันถึงจะนี้ได้ ก็แล้วแต่คนว่ายังไงแต่ผมไม่ได้ไปเล่นอะไรได้แค่ดูเฉย
อ๋อ ซึ่งผมคิดว่านะถ้าเกิดเราแบบผมคิดว่าเกม
อืม
Point Blank มันเป็นเกมที่เด็กเล่นมากแต่ว่ามันเป็นเกมที่ใช้ความรุนแรงมากนะครับซึ่งผมเห็นแล้วที่เด็กเล่นกันแต่ว่ามันเป็นเด็กพอเล่นไปแล้วนะเด็กจะมีความรุนแรงมากแต่ว่าผมไม่ได้คิดว่ามันจะแย่ถึงขนาดแบบเล่นเล่นเกมอยู่เฮ้ยวันนี้อยากฆ่าคนว่ะเอามีดไปทิ่มคนอะไรอย่างนี้คงไม่น่าจะใช่หรอกแต่ผม คิดว่านะ เกม Point Blank ถึงจะเป็นคนเกมที่มีคนเล่นมาก แต่เราคิดว่า เวลาเราเล่นเกมออฟไลน์พวกที่มันเป็นเกมของฝรั่งพวกเนี้ย คุณคิดว่ามันจะดีหรือเปล่าแทนที่ว่าเราจะไปเล่นเกมที่มีความรุนแรงอะไรอย่างนั้น
เกมความรุนแรงมันอยู่ที่คนครับผมมันไม่สามารถกำหนดได้ว่าใครจะเล่นอายุน้อยหรืออายุต่ำก็ได้ ทุกคนเล่นได้หมด อยู่ที่คุณว่าคุณจะคิดยังไงคุณ ยังไง คุณแบ่งเวลายังไงคุณคิดยังไงว่าเฮ้ย เอ้ยเราจะนี่นะแบบ เกมมันรุนแรงเราแต่เราต้องคิดว่าเออนี่มันเกมไม่ใช่เรื่องจริงเขาจะอืม
อืม แต่ไอ้ข่าวที่ว่าแบบเด็กเล่นเกมจนเสียชีวิตในประเทศจีนไม่แน่ก็เด็กที่ว่าแบบเล่น
อืม
GTA มากเกินหรือว่าอะไรแบบเอามีดไปทิ่มแท็กซี่แบบนี้คุณคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวเยอะเกี่ยวเนื่องจากเกมไหมครับผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวนะมันอยู่ที่คนมากกว่า
อยู่ที่คนว่าเขาจะคิดยังไงมากกว่า
ในสังคม
อืม เล่นมากไปมันก็ไม่ดีไงเสียสุขภาพ
ใช่ครับแต่ว่าในสังคมผมก็ไปดูมาในสังคมนี่ก็คือว่าเขาบอกว่า เกิดอาชญากรรมเพราะเกมนะมันน่าจะอยู่ใน ติดอยู่ในอันดับเลยครับว่าเขาบอกว่าเกมนี่เป็นอะไรที่เล่นแล้วแบบ ทำให้เสียคนนะครับแล้วเด็กที่ดูแบบ
ไม่อะ
เด็กที่ดูแบบ
มันอยู่ที่คนไงผมถึงได้บอกไง
ใช่ครับ ครับแต่ว่าผมเห็นแล้วที่พ่อแม่เขาดูแบบดูจากข่าวแล้วว่าเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้อ่ะมันแบบ
อืม
แย่เล่นเกมแล้วมันเสียคนแบบพ่อแม่ก็ดู caster แบบดู caster แล้วเด็กเด็กดู caster แล้วมันแบบดูเต็มจอนะแล้วแม่คิดว่าลูกอ่ะเล่นเกมจนติดเล่นเกมเลยที่มันโหดร้ายอะไรเงี้ย แล้ว มันคุณคิดว่า มันจะแย่ไหมครับ
แย่ไม่แย่เราต้องแสดงให้เขาดูอะว่าเฮ้ยนี่นะเฮ้ยแบบ เออที่เขาดูอะมันมีสาระนะแบบถึงจะ เออ โหดร้ายหรือทารุณแค่ไหน เกมแต่ละเกมมันก็จะมีเรื่องของมันมันสร้างความบันเทิงกับความสุขให้เราได้มันไม่ใช่ว่ามันจะสร้างแต่ความเสียหายมันอยู่ที่คนเราทั้งนั้น ใครจะคิดยังไงนั่นคือ มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น คนเรามีเตือนกันทุกคน คนเรามี ไม่ใช่แล้วว่ามันไงหรอก ผู้ถ้าเราแสดงให้ผู้ใหญ่เขาเห็นแล้วเขายอมรับเรานั่นคือสิ่งที่ดีแล้วก็ไอ้เรื่องการเรื่องเกมของที่ประเทศไทยของเราเนี่ย มันก็ มันก็เริ่มแย่เหมือนกันแต่ตอนนี้เราก็ แบบยังไงอะ เออ ก็กำลังเหมือน
เสียงฟินมาก แล้วก็มาที่
อืมเนี่ยแหละ
หัวข้อต่อไปเลยครับหัวข้อต่อไปหัวข้อใหญ่ๆเลยก็คือว่าคุณคิดยังไงกับคนที่แบบเราเล่นเกมแท้ใช่ไหมแล้วคนที่เล่นเกมเถื่อนมาด่าเราเฮ้ยเล่นเกมแท้ทำไมเล่นเกมเถื่อนดีกว่าไม่เสียตังค์ด้วย
ก็ กำลังช่วยๆกันนั่นแหละครับ
นะแบบนี้แล้วเขามาด่าเราแบบยังไงเราจะเล่นของเถื่อนแล้วทำไมพวกของแท้อะ บางคนก็มี อีกประเภทหนึ่งที่เล่นของเถื่อนแล้วไปเล่นของแท้นะ
แล้วคุณ อืม อืม คนเราต้อง คนเรามันอยู่ที่คนครับ เราอธิบายให้คนเขาเอ้ยเขาได้แบบ เออ ซื้อของแท้มันดีนะแบบเพราะว่ามันช่วยให้ทางผู้บริษัทอะไรพวกเนี้ยเออทำให้สามารถทำเกมต่อไปได้ทำภาคต่อไปได้อะไรอย่างนี้
ครับ
เออไอเรื่องของเถื่อนนี่เราอะตักเตือนกันได้ อยู่ที่เพื่อนอยู่ที่คนเราด้วย
ครับ ผมก็เคย
นะ ถ้าเขาจะคิดยังไง
ผมก็เคยโหลดของเถื่อนมาเล่นนะเกมที่เคยโหลดของเถื่อนมาก็มีพวก
อืม อืม ไม่มีใครที่ไม่เคยเลยของเถื่อนหรอกครับเกิดตั้งแต่เกิดมา
ครับ Sleeping ผมก็โหลด Sleeping Dog มานะมันก็ลง crack อะไรมันก็เล่นได้นะพวกเกม multiplayer มันก็จะมี crack รองรับให้เล่น multiplayer ได้แต่มันก็ไม่ได้จะทุกเกมนะ แต่ว่า เขาคนที่เล่นของเถื่อนเขาก็มักจะบอกว่าเฮ้ยมันเล่น
อืม
multiplayer ได้นะทำไมนายต้องไปซื้อของแท้ซื้อของแท้ทำไม มันก็ไม่ดีนะเสียตังค์เราผมก็คิดว่าการซื้อของแท้มันก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่าการที่เราเปิดคนไทยเองอ่ะเปิดเซิร์ฟเถื่อน จากเกมของฝรั่งมันแบบนั้นคุณคิดว่ามันจะลิขสิทธิ์มันจะเป็นยังมันจะติดขัดยังไงไหมครับ
ทีนี้ผมคิดนะก็ ผมว่าขอยุ่งเกี่ยวแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ คนเราทั้งนั้นถ้าเราคนเราคิดได้มันก็ต้องทำมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันได้คนเรามีผิดมีพลาดเลยก็แก้ไขกันได้ทุกคน
อ๋อ
นะ ถึงจะทำอย่างนั้นไปมันก็แล้วแต่ อย่างเช่นคนเนี่ยสร้างเซิร์ฟ Minecraft อะไรเงี้ยเออมันคือการประมวลเหมือนกันแต่ว่า แต่ทางนั้นก็ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่า ขอให้ดูเจ้าตัวเองแล้วกันก็
ครับ
ยังไงก็ได้ตามนั้น ขอให้คุณอย่าทำให้ใครเสียหายก็พอแค่นั้นแหละ
แต่ผมนี่กับ Minecraft นี่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ผมไม่ค่อยชอบ Minecraft เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณ
อืม
<laughs> วัสลินแมนนะที่มาเข้าร่วมรายการของเรานะครับ ก็ ขอขอบคุณจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมีรางวัลตอบแทนเป็นเงิน TrueMoney 50 ทูนะครับเดี๋ยวผมก็จะเขียนหมายเลขให้ทาง Steam นะครับ โอเคไหมครับ นะฮะสำหรับวันนี้เราก็ขอ
ครับผม <laughs> ว่าที่จริงไม่ต้องให้ก็ได้นะ
เอ้ยไม่เป็นไรครับ น้ำใจน้อยๆไม่เอาไม่เอาเหรอไม่เอาจริงๆแล้วเนี่ย
ผมเกรงใจ อ่า เอาก็ได้ครับแล้วแต่ถ้าคุณให้ผมก็รับไป อ่า มันก็เสียเปล่านะอืมโอเคครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่มาเข้าร่วมรายการในวันนี้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscriber ด้วยนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้อยากจะขอไลค์ Subscriber จากใครนะครับ อยาก sub ก็ sub อยากไลค์ก็ไลค์นะครับนั่นแหละรายการวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเอ้ยกูบอกชื่อรายการยังวะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเขียนชื่อรายการเราก็ได้ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนในช่วงนี้นะครับ บ๊ายบาย